สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้เราฟังเรื่องราวถึงเทคนิควิธีการทำงานกันไปพอสมควรและ วันนี้เราอยากรู้ว่าตั้งแต่ตัดสินใจเปลี่ยนทางเดินของชีวิตมาสู่ธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine เนี่ย
ค่ะ
ได้รับอะไรจากธุรกิจ Giffarine ไปแล้วบ้างครับ
ค่ะ เยอะมากค่ะ แรกๆเลยเนี่ยความฝันอันแรกคือบ้านจริงไหมคะพี่ก็ได้นะคะ
ครับ
ได้บ้านนะคะ หลังจากนั้นก็รถนะคะได้รถ
ครับ
ก็จากที่เคยขับรถกระบะก็เปลี่ยนมาเป็นรถราคาล้านกว่านะคะตรงนี้แล้วก็ได้บ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลัง
ครับ ครับ ครับ
นะคะ ได้ซื้อที่ซื้อที่ดินซื้อสวนยางนะคะตรงนี้
อืม ครับ
แล้วก็
เราเอง
ได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะที่สำคัญ
คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ต้องบอกว่าการทำตรงนี้เนี่ยมีกำไรหลายต่อมากก็คือกำไรที่เป็นตัวเงิน
ได้ต่อค่ะ ค่ะ
กับกำไรที่เป็นสุขภาพ
ค่ะ
เห็นว่าได้มีโอกาสดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ เพราะว่าจากเมื่อก่อนนี่ตัวเองนี่เคยน้ำหนักเนี่ยเกือบร้อยกิโลค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าหลังจากมาทานอาหารเสริม Giffarine นะคะ อิฟเลตนะคะ ก็เลยเอ่อ
ครับ
คือเหมือนกับว่า
ตอนนี้ หายไปกี่กิโลเนี่ย
หายไปตอนนี้เหลือหกสิบเจ็ดกิโลค่ะ หายไปยี่สิบกว่ากิโล
ฮะ หายไปยี่สิบกว่ากิโล
ค่ะ เพราะมันเหมือนกับว่า
ครับ
Giffarine เนี่ยให้เราได้พัฒนาตัวเองไงคะ มันเป็นความคิดที่เรารู้สึกว่าเออนะ
ครับ
ถ้าเราอยากทำ Giffarine ให้ประสบความสำเร็จกว่านี้ บุคลิกก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะก็เลยทำให้เรามีความคิดตรงนี้
ครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะ ได้เรื่องสุขภาพคืนมา เมื่อก่อนก็ปวดเข่าเดินก็ล้มบ่อยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ
ครับ
เหตุการณ์ตรงนั้นก็ดีขึ้น
อ่าเพราะฉะนั้นในแง่ของรายได้ในแง่ของทรัพย์สิน
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนี่คือสิ่งที่ได้รับและความสวยงามของธุรกิจนี้เท่าที่สัมผัสมาเขาบอกคนเราอยู่กับสิ่งไหนนานๆเนี่ยจะเริ่มมองเห็นบางแง่บางมุมที่ตอนแรกเรามองไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแต่มาวันนี้เรามองเห็นความสวยงามอะไรของ Giffarine ไปแล้วบ้าง
Giffarine สวยงามมากค่ะ ถ้าเหมือนนางงามก็นางงามจักรวาลเลยนะคะ <laughs> มีหลายอย่างนะ
<laughs> ครับ
จริงแล้วความสวยงามเนี่ยเยอะมาก ถ้า ถ้าพูดได้เนี่ย ถ้าพี่ชอบที่ก็คือความยุติธรรมค่ะที่เห็นนะคะ
ครับ
คือความยุติธรรมของแผนการตลาด ความยุติธรรมของสินค้านะคะตรงนี้นี่คือความสวยงาม
ครับ ครับ
แล้วก็ยังเป็นมรดกตกทอดให้ลูกด้วย
ครับ
ตรงนี้
เห็นบอกว่าได้มีโอกาสเปลี่ยนแนวคิดของตัวเองด้วยสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเจอลูกค้าเราคิดแต่เราอยากจะได้สตังค์จากเขาใช่ไหมคุณบังอรเคยเคยเคยเล่าให้ฟังบอกว่า
ตรงนี้ก็ชอบ ใช่ค่ะนี่นี่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อาจารย์เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนตอนทำธุรกิจอื่นเนี่ยมีแต่อยากได้ตังค์เขาแต่พอมาทำธุรกิจนี้แปลก
จริงค่ะ แปลก
มันมันมันไม่ได้เป็นความรู้สึกอยากจะได้ตังค์เขา
ค่ะ
มันมีความรู้สึกอยากจะเล่า
ไม่ค่ะ จริงๆนะคะ เมื่อก่อนตอนที่ทำธุรกิจเดิมอยู่เนี่ย เวลาออกไปทำธุรกิจก็คิดอยู่ตลอดว่า เออ เดี๋ยวบ้านนี้นะ จะซื้อราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้ากดราคาได้ก็ถ้ากด ถ้ากดไม่ได้ก็ ก็ไม่เป็นไรอะไรแบบนี้ คือคิดตลอด
เออ
คือต้องได้กำไรอะค่ะ
ครับ
คิดอยู่แบบนั้นนะคะแต่ว่า
เพราะเราต้องไปรับซื้อ
เพราะเราไปรับซื้อ
มาเราก็ถ้าเราจะกำไรมากต้องกดราคาเขาต่ำ
ใช่ค่ะถ้าคนไหนที่กดได้ก็กด
เออ
กดไม่ได้ก็เออ ก็ช่าง คือ คือเหมือนกับว่าเราก็เห็นแก่ตัวนิดๆอะนะ
เออ
<laughs> นิสัยไม่ดีนะคะ แต่ว่าพอมา Giffarine นี่มันอีกอย่างหนึ่งเลย ความรู้สึกว่า ความเห็นแก่ตัวเราน้อยลง
ครับ
การเป็นผู้ให้มันมันมันเริ่มมีมากขึ้นพอเข้ามาสู่ธุรกิจ
ครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่เราไปเนี่ยเราเราไม่ได้คิดแบบนั้น
ครับ
เราคิดแต่ว่าทำอย่างไรนะเขาถึงจะมีรายได้ คือคือมันเหมือนกับว่ามันมันอีกอีกมุมนึงอ่ะทั้งทั้งเราก็รู้นั่นแหละว่าถ้าเขามีรายได้เยอะเราก็ได้มันมันคือ
อืม
win-win อะนะคะจริงไหมคะ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันมันไม่ได้คิดแบบนั้นมันคิดอีกแบบนึงคือคิดว่าเออทำยังไงเขาเขาถึงจะได้อ่ะ
ครับ
เราพยายามตลอดว่าเออทำอย่างไรให้คนนี้มีรายได้หลักหมื่นคนนี้หลักแสนคือคือคิดคิดแล้วก็หาวิธีว่าทำอย่างไร
อืม
ก็เลยมันเป็นเหมือนกับว่าเนี่ยคือความสวยงามคือ Giffarine ให้เราไงคะถ้าเกิดไม่เข้ามาเราอาจจะไม่มีความคิดตรงนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ในแง่ของ ของความสำเร็จที่เมื่อกี้เกริ่นไปถึงว่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เอาเข้าจริงยังมีกำไรชีวิตด้วย
ค่ะ
คือการท่องเที่ยวต่างประเทศไปมาแล้วกี่ประเทศเนี่ย
ค่ะ ไปมาแล้วสิบกว่าประเทศค่ะ
สิบ กว่าประเทศเลย
สิบกว่าประเทศนะคะแล้วก็เอ่อยังมีโอกาสได้รับรางวัลนักขายตรงดีเด่นด้วยค่ะซึ่งเป็นมันเป็นความภาคภูมิใจนะคะคือเหมือนกับว่าเออเราทำธุรกิจตรงนี้มาแล้วก็คือได้รับรางวัลตรงนี้ก็ภาคภูมิใจค่ะ
ครับ ครับ ในเรื่องของเวลานะครับ เขาบอกว่าคนทำงานตรงนี้เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเอง หลายคนชอบพูดเข้าหูให้ได้ยินบอกว่าทำงานนี้เหนื่อย
ค่ะ
ทำงานนี้ไม่มีเวลา
<laughs>
ทำงานนี้ไม่ได้พักผ่อน จริงๆแล้วเป็นแบบนั้นไหม
ไม่อะค่ะไม่ไม่เป็นแบบนั้นเลยเพราะว่าถามว่าเหนื่อยไหมทุกงานมันก็ต้องเหนื่อยนะคะจริงไหมคะแต่เอ่อเรามันก็เป็นธรรมดา
ครับ
แต่เหนื่อยแล้วเรามีความสุขไงคะเหนื่อยแล้วเราไม่ได้เครียดเหนื่อยแล้วเราก็ไม่ได้กดดันอะไรจริงไหมคะเพราะเราไม่ต้องนั่งกังวลเรื่องขาดทุนจริงไหมคะ
อืม ครับ ครับ
มันก็เหนื่อยเป็นธรรมดาแต่ว่าเราพักเราก็หายแล้วก็เวลาเป็นส่วนตัวเราก็มีนะคะวันหยุดเราก็ไปต้องไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะพาลูกไปดูหนังไปคือคือก็ใช้ชีวิตปกติอะค่ะไม่เห็นว่ามันจะคือมันอยู่ที่เราจัดสรรนะคะคุณเอกเพราะว่าคือเหมือน
อืม เออ ครับ
Giffarine มันทำได้ทุกที่นะคะบางทีเราไปเที่ยวเราก็
อืม
ทำงานไปด้วยได้เลยมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ ผมมองว่าคนที่เขา เขาคิดว่ามันเหนื่อยหรือไม่มีเวลาเนี่ย เขายังไม่เข้าใจถึงวิธีการทำงานว่าเอาเข้าจริงแล้วลักษณะงานเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้แบบ
ค่ะ สบายค่ะ
สบายๆนะ เพียงแต่ว่าทำต่อเนื่องเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะทำต่อเนื่องค่ะทำสบาย
ส่วนตัวแล้วเนี่ยเรามีวิธีการที่จะแนะนำธุรกิจกับคนอื่นๆยังไง บางคนชอบบอกว่าอาจารย์ทำธุรกิจเนี่ยนานไปมันก็ตันนะสิ มันนึกไม่ออกว่ามันจะไปชวนใคร เนี่ยแค่ปีแรกเดี๋ยวก็หมดคนชวนแล้ว จริงๆแล้วผมเห็นนักธุรกิจอยู่กันมาสิบกว่าปี เขายังไม่เคยเจอปัญหานี้กันเลย คุณบังอรมองคนที่เขาพูดแบบนี้เขาแล้วมีคำแนะนำอยากจะบอกเขาไหมฮะ
จริงๆแล้วมันมันไม่ตันนะคะมันมันอยู่ที่เราอะ
ครับ
ว่าเราชวนคนหรือเปล่าพี่ว่าคนที่เขาว่าตันอะเขาไม่ชวนมากกว่านะ
เออ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันยังมีตลอดคนที่เราจะชวนอะคือถ้าเราหมดคนรู้จักเราก็ไปหาคนรู้จักเพิ่ม
เออ วิธีการไปหาคนรู้จักเพิ่มเนี่ย ทำไงบ้าง
เอออย่างเช่นถ้าพี่ไปซื้อแกง
อืม
แกงอะนะ
อืม
ก็จะเปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆไงคะ
ครับ
ก็ไปซื้อให้บ่อยๆบ่อยๆเดี๋ยวเราก็รู้จักเองนี่คือจริงๆนะมันมันมันก็สนิทไปเองอะคนพวกคุยกันทุกวันอะ
เออ ครับ
เดี๋ยวก็สนิทกัน
ครับ
พอสนิทกันเราเป็นเพื่อนกันแล้วทีหลังเราก็ค่อยคุยเรื่อง Giffarine
ครับ
ก็เป็นแบบเนี้ยค่ะอย่างสม่ำเสมอเป็นไปตลอดแล้วก็ถ้าเกิดเราเองหมดคนรู้จักจริงๆลูกทีมของเราอะที่เป็นนักธุรกิจอะ
ครับ ครับ
เขาก็ยังมีจริงไหมคะเราก็ไปทำงานกับคนนี้อีกสิคะ
ครับ
ถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มจริงไหมคะเราก็พานักธุรกิจของเรานะคะไปชวนคนเพิ่มอีกอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ มันดูเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาจะหาคนแต่เราก็ต้องเรียนรู้วิธีการที่จะเปิดสังคมใหม่ๆและถ้าเกิดเราเป็นคนอัธยาศัยดีนี่เกี่ยวไหม
ค่ะ ค่ะ เกี่ยวค่ะ
เออ ถ้าเราเป็นคนบุคลิกแบบปิด ไม่ชอบคุยกับใคร
ค่ะ
นิ่งๆ ใช้ชีวิตเงียบๆ โอกาสที่จะไม่เจอสังคมใหม่ๆ มันก็เยอะ ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นคนที่มีบุคลิกแบบเปิดด้วย
เปิด
ท้ายที่สุดผมถามนิดนึงว่าส่วนตัวเราทำงานเราก็ต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆคุณบังอรมีวิธีการพัฒนาตัวเองยังไงครับ
ค่ะ
เพราะบอกคนเราเป็นผู้นำน้ำต้องไม่เต็มแก้ว
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเราพัฒนาตัวเองยังไงบ้าง
ก็คือการพัฒนาตัวเองตรงนี้ก็จะหาความรู้ตัวเองตลอดค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนเหมือนเรายิ่งสูงเราก็ต้องแบบว่าเราก็ต้องโน้มตัวลงมาคือนะคะคือคือพัฒนาทางด้านจิตใจก่อนพี่รู้สึกแบบนั้นนะคะก็คือ
ครับ ครับ ครับ
ต้องพัฒนาตัวเองตรงนี้นะคะต้องเป็นคนที่ไม่ใจร้อนนะคะต้องใจเย็นลงแล้วก็มีสติมากขึ้นนะคะแล้วก็คือดูแลลูกทีมอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คือคือคือพัฒนาทั้งทีมงานนะคะพัฒนาความรู้นะคะพัฒนาบุคลิกภาพพัฒนาทางด้านจิตใจนะคะ
ครับ
ทุกๆอย่างนะคะตรงนี้
อืม ทีนี้ใน ในส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าท้ายที่สุดคุณบังอรเป็นตัวอย่างของคนที่มีทัศนคติที่เป็นบวก เรียกว่าเต็มร้อยหรืออาจจะเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เลยทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเนี่ยรู้สึกมีพลังไปด้วยนะครับการมานั่งตรงนี้แน่นอนที่สุดส่วนหนึ่งมาจากการที่เธอมีความรู้ความสามารถและก็ตั้งใจที่จะทำจริงๆ
ค่ะ
แต่อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ ที่ช่วยเป็นกำลังใจและก็สนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้ครับ
มีค่ะมีนะคะถ้าอยากขอบคุณจริงๆคนแรกเลยก็คืออยากจะขอบคุณ upline นะคะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มี
ครับ
upline เนี่ยดิฉันไม่รู้จัก Giffarine อย่างแน่นอนนะคะพี่เจือทิพย์แล้วก็พี่วีระแก้วธนงนะคะเป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะตรงนี้แล้วก็ช่วยเหลือตลอดค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือเนี่ยค่ะบริษัท Giffarine นะคะแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์นะคะแล้วก็คณะผู้บริหารทุกคนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ sideline นะคะเพื่อนๆนะคะที่คอยให้กำลังใจแล้วก็เป็นที่ปรึกษานะคะทีมงานทุกๆคนค่ะแล้วก็น้องๆที่ศูนย์ด้วยนะคะที่คอยบริการให้ทำงานได้สะดวกขึ้นค่ะ
ครับ อืม ครับผม ท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเรื่องราวชีวิตส่วนหนึ่งเท่านั้นของความสำเร็จของผู้หญิงนักสู้ แต่ก็เป็นผู้หญิงที่มีพลังคิดบวกอยู่ในตัวเองอยู่ตลอดเวลา วันนี้เธอคือตัวอย่างของคนที่กล้าที่จะตัดสินใจ และก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเธอเองนะครับ การตัดสินใจในอดีตส่งผลถึงความสำเร็จในปัจจุบัน และยังจะส่งผลต่อไปถึงอนาคตอย่างแน่นอน ยังไงต้องขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการของเรา วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ผมพร้อมทั้งคุณบังอร ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ